ฮะ
เว้ย
อุ๊ยพ่อระวัง
พ่อจะตกน้ำเลย
<laughs> เก็บมะนาว เอด้าบอกพ่อสิ พ่อระวังนะ อยู่ข้างใต้นั้นก็มีอ่ะ เสียงเสียงเสียง ข้างหลังบ้านเป็นป่า มีมะนาวขึ้นหนึ่งต้น จนสุกหมดแล้ว <laughs> หนาม เนี่ยข้างใต้เนี่ยเอาไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยเดินไปยังไง เดี๋ยว
เดี๋ยวรอพ่อก่อน <laughs> ระวังนะระวัง
อุ้ยเบลเลย
โอ้ยเรือนลูกยังใหญ่เลยอะ
เฮ้ย
อีด้าอยากเดินไปเก็บให้
<laughs> ไม่ได้อยากเดินไปเก็บให้
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลูกแล้ว
โอ้ได้ตั้ง8 ลูกแน่
ไป